ครับวันนี้อยู่ช่อง Timmy นะวันนี้เรามารีวิว Zeta อย่างที่สัญญาไว้นะครับ นะครับนี่คือ zeta ver.ka นะครับ zeta MG ver.ka นะครับซึ่ง ช่องผมก็ได้เพิ่งรีวิวไป แต่คนอื่นเขาก็รีวิวกันไปนานแล้วล่ะผมเพิ่งมีปัญญาซื้อ เก็บตังค์อยู่ตั้งนาน นะครับ ผมก็ใช้เวลาต่อประมาณ 3-4 วันในการต่อ หรือเปล่าอาจจะหรืออาจจะ เร็วกว่านั้นไม่รู้นะครับ แล้วก็ ติดรวมติด decal ตัดเส้นด้วยนะครับแต่ตัดเส้นผมตัดในแผงไปเลยไง ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง ตอนนี้ผมหาวิธีให้มันเซต้ามันยิงเท่ากันอยู่ ทำไมคะเอวมันเอียงไปอีกข้างตอนนี้ไม่รู้เหมือนกัน อีกก็ไม่เท่ากัน โอเคนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนี่ decal นี่บางจุดมันก็ขาดนะครับผมใช้แล้วต่ออยู่ดีๆขาดไปเลยนะครับ ไม่รู้จะแก้ไงอันนี้อะไรไหมนะอันนี้ผมติด decal แล้วก็พ่นสเปรย์เคลือบด้านนะครับเคลียร์ด้าน นี่ให้ดู เดี๋ยวจุดขยับค่อยมาว่ากัน เพราะว่ามันค่อนข้างเนี่ย อันนี้นิดหน่อย นะครับถือแต่ตัวเนี้ย ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือ undergate มันมีให้น้อยมาก แต่มันได้ค่าความรวดเร็วไงแต่ถ้าเรื่องความสวยงามมันต้องไปเก็บเอาด้วยต้องเก็บรายละเอียดเอาด้วยนะครับ เอามาเดี๋ยวเรามารีวิวจุดขยับดีกว่า นะมีบางจุดที่มันรวมๆแล้วก็ โอเคนะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มจากส่วนหัวกันเลยนะครับ นี่ครับ ขึ้นลงได้เยอะก็เยอะอยู่นะครับ ได้แบบนี้ได้แหละนี่ หัวด้านข้าง แค่นี้เหรอ น่าจะได้แค่นี้นะโอเคแล้วก็เข่ามันก็หุบได้ไว้สำหรับการ transform ผมขออนุญาตไม่ transform นะ ขี้เกียจแปลงเดี๋ยวแปลงแล้วแปลงกลับไม่ได้ต้องซื้อเพิ่มหนึ่งตัว เสียตังค์อีก โอเคนะครับนี่แขน ฟืบ ฟืบขี้เกียจถอดอาวุธผมมันมีมือสำเร็จรูปมาให้นะ มันน่าจะได้ครบเลยปะเนี่ยมันติดอะไรวะ มันติด เห็นไหมเนี่ย มันติดอันนี้นะครับเดี๋ยวความจริงมันน่าจะได้360องศาเลยแหละ โอเคแล้วก็ ศอกเอ้ยไหล่กันนะไหล่มันจะไม่ได้ไม่รู้เหมือนกัน อันน่าจะต้องถอดอาวุธแล้วล่ะมือก็ถอดออกกันเลย ถอดมือออกโอเคน่าจะรีวิวได้ง่ายอยู่ ศอก ปรับ ได้เลยนะครับนี่ถือว่าโอเคเลย โอ้ยจะล้มจะล้ม โอเคปึ๊บ โอเคหมุนได้หมุนแขนแบบนี้ได้นะครับ ข้อต่อนี้ถือว่าแข็งแรงมากนะครับ บางทีบางจุดมันค่อนข้างที่จะ งอแงๆหน่อย ขนาดมันตัวยืนตัวมันเอียงไหมเนี่ย ตัวเอียง ผมไม่รู้ว่ากลางขาไม่เท่ากันหรือยังไง แขนข้างนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับมือก็เขาจะเป็นมือสำเร็จรูปมาให้นะครับ ต้องเปลี่ยนนิ้วเอา นี่อย่างนี้ผมก็เปลี่ยนนิ้วแต่นิ้วโป้งมันจะขยับได้นะครับนี่นิ้วโป้งมันจะขยับได้ให้เรามาต่อเองนะไม่เหมือนพวกโมเก่าๆที่มันได้ นี่มาแบบสำเร็จรูป ก็เข้าไปเหมือนเดิม ช่วงเอวนะครับ บิดไม่ค่อยได้เยอะมันจะติดลำตัวในการแปลงร่างนะครับ ห้องคอกพิทเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ติด มันต้อง ไอ้นี่ขึ้นมาหน่อย ประมาณนี้ นะครับนี่คอกพิท เห็นปะในกล้องเห็นปะ นี่นะครับนี่คือใครวะ ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ขานะครับ เอาแขนขึ้นมานี่กระโปรงเขาขยับได้กระโปรงขยับได้สองอันได้ สองข้างเดี๋ยวผมขยับให้ดู เตะนี่เตะได้สุดเลยนะครับนี่ เพราะว่ามันต้องมีกิมมิคในการ transform อยู่แล้วมันก็ต้องขยับได้เยอะอยู่แล้ว นี่นะครับนี่ ก็เข่านะครับ ขยับนี่เข่านี่น่าจะได้สุดเลย ติดกระโปรงหลังไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ติด jetpack มันอยู่ด้านหลังด้วย โอเค แต่เข่าตรงนี้มันจะขยับได้หลายช่วงหน่อย มันติดการแปลงร่าง หมุนขานะครับอุ้ย กลัวอันนี้มันหลุดออกมาแต่ตอนนั้นผมลองหมุนได้นะแน่นด้วย โอเค นะครับมาดู เรื่องข้อเสียกันบ้างมาเดี๋ยวผมบอกข้อเสีย แต่ผมขอบอกข้อดีก่อนอย่างแรกนะครับคือ ได้ตัวที่สเกลก็ ถือว่ามาตรฐานหรือเปล่าไม่รู้นะแต่น่าจะมาตรฐานนะดูทรงแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นรูปที่ผมถ่ายกับไฮนิวแต่ไฮนิวมันไม่ได้ยืนตรงแบบเซต้านะเซต้ามันยืนตรงแต่ไฮนิวมันผม action base มันพึ่งไว้อยู่ โอเคนะครับ อันนี้ก็ แล้วก็เรื่องการแยกสีแล้วถือว่าออกมาแยกสีออกมาได้ดีมากนะครับ มีสีฟ้า เอ้ยใช้สีน้ำเงินดีกว่าสีน้ำเงิน สีแล้วสีเหลืองสีแดงสีขาวนะครับสีเทา ถือว่า แจ่มเลยนะครับเป็น เนี่ยผม ให้ดู ทั้งตัวเลย ให้ดูด้านหลังด้วย backpack หลังก็ สวยนะครับนี่ ปีกก็ขยับได้ นี่ นี่นะครับ อันนี้รอย decal เดี๋ยวผมหาวิธีแก้อยู่ อะไรตอนนี้แต่พ่นเคลียร์ได้แล้วมันก็ดูดีขึ้นแหละ เดี๋ยวผมให้ดูจุดเท้าเท้ามันขยับได้ด้วยเหมือนกันนะครับ หมุนหมุนน่าจะหมุนได้นะ หมุนได้นิดหน่อย เอียงได้นิดหน่อยนะครับเท้ามันพับได้แบบนี้เลยนี่ ให้ดู นี่นะครับ พับเท้าเท้าพับได้แบบนี้ แล้วก็พับฟึบลงมาแบบนี้ โอเค นี่ ตัวนี้ผมไปซื้อที่เมกาบาซ่านะครับ ได้มาในราคา1,500นะครับ เขาลดอยู่พอดีเลย ลดโคตรเยอะอะผมบอกเลยคุ้มมากเลย โอเคนะครับ มาเดี๋ยวผมมาพูดถึงข้อเสียบ้างครับนะครับ ข้อเสียของมันก็มีอยู่ข้อเดียวนะครับ ข้อเสียของมันอย่างเดียวคือ ผมพูดให้2ข้อแล้วกัน เพราะว่าความจริงมันเป็นหัวข้อเดียวกันแหละ ข้อต่อบางจุดนะครับ มันง่อย คือมันตัวมันดูค่อนข้างแบบง่อยๆอ่ะจับแบบเนี้ย มันดูไม่ค่อยจะมั่นคงแต่มันก็แน่นนะ นะครับ อันนี้คือข้อแรกแล้วก็ข้อ2แปลงยานปุ๊บ แปลงยานใช่ไหม แปลงกลับไม่ได้ เอ้ย แปลงกลับได้ แต่มันจะยาก มันยุ่งยาก คนเขาก็เลยขี้เกียจซื้อ เขาเลยเพิ่มซื้อเพิ่ม อีก1ตัวเลยนะครับ ก็คือเปิ้ล2ตัว ซึ่งผมขอไม่แปลงร่าง ขออยู่เป็น Action Base เองดีกว่า อันนี้ Action Base เขาไม่ได้แถมมาให้นะครับ ต้อง อันนี้ผมมีของเหลือเอาก็เอามาใส่ก่อน เหลือซากวาลาน1ตัวไม่ได้ต่อ ก็เลยเอาอันนี้มาใช้แทนนะครับ นี่ อันนี้คือรูเสียบ Action Base นะครับ ข้อเสียมันก็มีประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดผมให้ ถ้าให้5ดาวเต็มผมก็ให้5ดาวเต็มเลยครับ ตัวนี้มัน โมใหม่ด้วยแหละ มันเพิ่งออกมาไม่กี่ปีเอง 2-3 ปี น่าจะใช่ ว่าแจ่มมากนะครับ เมื่อไปเทียบกับเซต้า RG นี่คือคนละเรื่องเลยนะครับ ผมขอบอกเลย คือมันไม่ได้อะไรง่ายอะไรขนาดนั้นหรอก RG มันก็นั่นแหละ นี่ผมไปดูด้านข้าง ด้านหลังถือว่าเฟี้ยวมากเลย แบบแพ็คหลังเนี่ย สักพักต้องไปจัด Double Zeta ต่อแล้วมั้ง โอเคนะครับ คลิปนี้ เอ้ย ผมลืมบอกชิ้นเงินมันก็มีแถมมาให้ชิ้นเงินนี่ ชิ้นเงินเงินเนี่ย สีเงินเงิน เห็นปะเนี่ย นี่นะครับ นี่ มันเป็นสีเงิน แต่มันก็ไม่ได้เงินแท้ เงินแบบ มันก็เงาอ่ะ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ